ทุกเช้านะ เราก็มาร่วมกันรำลึกถึง คุณของพระรัตนตรัย เมื่อเราระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศรัทธา ในคุณพระรัตนตรัย ในสิ่งที่เป็นตัวแทนแห่งความดีงามก็จะ ฝังแน่นในใจของเรา ตื่นเช้าขึ้นมารับรู้สิ่งดีๆนะ อย่างนี้มันเป็นกุศลนะแก่จิตใจ ไม่ใช่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปเปิดโทรศัพท์มือถือ แล้วก็รับรู้ข่าวสารที่มีแต่ชวนให้ เครียดกังวล หรือว่าขุ่นมัว หลายคนเนี่ย เริ่มชีวิต หรือเช้าวันใหม่ ด้วยการเปิดรับสิ่งที่มันเป็นพิษ หรือว่ามันเป็น สิ่งอกุศลต่อจิตใจ ถ้าเรา เปิดรับ สิ่งดีๆนะสำหรับ การ สำหรับเช้าวันใหม่เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากกว่า นะ อันนี้เรา ได้รับฟัง รับรู้แล้วก็สาธยายคุณของพระรัตนตรัยแล้วเนี่ย ก็ยังมีการ สาธยายถึง เรื่องของความจริงของชีวิต นะความจริงของชีวิตเรื่องใหญ่เรื่องนึงคือทุกข์นะ ทุกเช้าเราก็สาธยายนะเกี่ยวกับทุกข์ นะตั้งแต่เกิดมาก็เป็นทุกข์นะ ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ เริ่มต้นตั้งแต่เช้านี่ มานึกถึงทุกข์มาพูดถึงทุกข์ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า อาจจะชวนให้หดหู่นะ บางคนก็อาจจะนึกไปถึงว่าพุทธศาสนานี่ สอนแต่เรื่องทุกข์ มองอะไรอะไรเป็นทุกข์หมดนะ แล้วก็อาจจะเข้าใจต่อไปว่าพุทธศาสนานี่มองชีวิตมองโลกในแง่ร้าย นะ ที่จริง ที่พระเจ้าเนี่ยสอนเรื่องทุกข์เนี่ยแล้วก็ให้เราพิจารณาทุกข์ตั้งแต่ เช้าตรู่นะก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเลยด้วยซ้ำเนี่ย ก็เพื่อที่เราจะได้ เข้าใจความจริงของชีวิต เมื่อเรา เข้าใจความจริงของชีวิตเช่นรู้ว่าชีวิตมันเป็นทุกข์เนี่ย ไอ้การที่จะออกจากทุกข์เนี่ยมันก็เป็นไปได้ง่าย เหมือนกับหมอเนี่ยที่เขา เริ่มต้นเรียน วิชาแพทย์เนี่ยเขาก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับโรค เรียนโรคนั้นโรคนี้ เพราะอะไรนะก็เพื่อจะได้ หาวิธีการรักษาโรคได้ ชาวพุทธเราเนี่ยมาเรียนเรื่องทุกข์เนี่ยก็เพื่อที่จะ รักษาชีวิตจิตใจไม่ให้เป็นทุกข์ นะ จิตใจเนี่ยมันจะไม่ทุกข์ได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจความทุกข์อย่างถูกต้อง ก็เหมือนคนที่จะไปทำศึกสงครามเนี่ยนะ ก็ต้องรู้จักศัตรูดีพอนะ อย่างซุนวูเนี่ยซึ่งเขาเขียนตำรา พิชัยสงครามเนี่ยมีชื่อมากของจีนเนี่ย เขียนมาต้อง พันกว่าปีแล้วทุกวันนี้ก็ยังเรียนกันอยู่แม้กระทั่งในมหาวิทยาลัยหรือใน วงการทหาร เขาเขียนประโยคนึงว่าเนี่ยรู้เขารู้เราเนี่ยร้อยศึกก็บ่พ่าย จะทำศึกสงครามก็ต้องรู้อีกฝ่ายหนึ่งนะ อันนี้รู้เขานะแล้วก็รู้เราด้วยคือรู้จักตัวเอง ทำศึกก็ไม่พ่าย ความทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่เขานะมันไม่ใช่สิ่งที่ อยู่อีกฝ่ายหนึ่ง ที่เป็นศัตรูเท่านั้นนะแต่ว่าความทุกข์มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเราด้วย เมื่อเรารู้จักทุกข์เนี่ยก็เท่ากับว่าเรารู้เขารู้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะ มีหนทางหรือเห็นหนทางที่จะออกจากทุกข์ได้ ผู้อย่างหนึ่งคือว่าเรารู้จักทุกข์เพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นทุกข์นะ เรารู้จักทุกข์เพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นทุกข์ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ องค์ปัจจุบันท่านบอกสอนไว้เตือนใจเราไว้ดีนะเพราะว่า เราไม่ได้มีหน้าที่ทุกข์นะเรามีหน้าที่รู้ทุกข์นะ ถ้าเรารู้ทุกข์ดีเราก็ไม่เป็นทุกข์นะ แต่ถ้าเราไม่รู้ทุกข์เราก็เป็นทุกข์ได้ง่าย และการที่เรามาสาธยายทุกข์เนี่ยนะก็เพื่อที่ให้เรา เข้าใจเรื่องทุกข์ดีขึ้น นะพิจารณาดูก็จะพบว่า ทุกข์บางอย่างเนี่ย เราหนีไม่พ้นนะ เช่นเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องตาย มีเจ็บป่วยด้วยทุกข์บางอย่างเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นกับเราก็ได้ เช่นความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายใจความคับแค้นใจ อันนี้เราเป็นความทุกข์ใจนะ ความแก่ ความเจ็บความตายเนี่ยมันเป็นความเสื่อมหรือความทุกข์ทางกายที่ไม่มีใครหนีพ้นแม้แต่พระพุทธเจ้า แต่ว่า แม้แก่แม้เจ็บแม้ป่วยหรือแม้ตายก็ไม่จำเป็นว่าจะต้อง โศกร่ำไรรำพันนะไม่สบายใจคับแค้นใจก็ได้ มันยังมีความทุกข์ที่เป็นเหตุการณ์นะ ไม่ใช่เรื่องของจิตใจอย่างเดียวความทุกข์ที่เป็นเหตุการณ์ก็คืออะไรนะก็อย่างที่เราสวดเมื่อสักครู่ ประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น หรือพูดอย่างนั้นคือว่าไม่ได้อย่างที่อยาก เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็จะ วนเวียนนะอยู่กับ สี่เรื่องใหญ่ๆนะ ก็คือเรื่องร่างกาย ร่างกายนี้ไม่ได้หมายถึงเจ็บป่วยอย่างเดียวนะรวมถึงว่าสวยไม่สวยด้วย นะ คนเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้ทุกข์เพราะความเจ็บป่วยอย่างเดียวทุกข์เพราะร่างกาย นะรูปร่างหน้าตานะไม่น่าพึงพอใจ อ้วนบ้างผอมบ้าง นะผิวคล้ำไปบ้าง นอกจากเรื่องร่างกายแล้วก็เรื่อง การงานหรือการเรียน ตกงาน ไม่ได้งานที่ชอบงานมีอุปสรรค นะธุรกิจล่มละลายเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องงานการและการเรียนด้วยนะ ได้เกรดต่ำนะ การบ้าน มันหนักนะ อย่างที่สามเนี่ยคือเรื่องทรัพย์สมบัตินะ มีเงินน้อยเงินหาย ถูกโกง นะ หรือว่าได้เงินไม่พอใช้นะ อย่างที่สี่ก็เรื่องความสัมพันธ์อกหัก คนรักตายจาก หรือว่า ไม่ได้รับความรักความอบอุ่นนะจากคนในครอบครัว อันนี้จะรวมถึงอาจจะเรื่องปัญหากับเพื่อนร่วมงานปัญหากับเจ้านาย เนี่ยที่ว่าประสบกับสิ่งที่ ไม่รักไม่พอใจพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจเนี่ย มันก็ล้วนแต่วนเวียนอยู่กับสี่เรื่องนี้แหละ นะ เรื่องร่างกาย เรื่องงานการ เรื่องทรัพย์สมบัติ เรื่องความสัมพันธ์ อาจจะรวมถึงเรื่องหน้าตา นะ เรื่องหน้าตาเรื่องศักดิ์ศรี ประสบกับสิ่งที่ไม่รักนะ ก็เกี่ยวข้องกับ 4-5 เรื่องนี้แหละพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เกี่ยวข้องกับ 4-5 เรื่องนี้แหละ คราวนี้เมื่อมันเป็น สิ่งที่ เราต้องเจอในเหตุการณ์เหล่านี้ ไม่มีใครหนีพ้น เราจะทำอย่างไร เหตุการณ์เหล่านี้เราเรียกว่าทุกข์เมื่อเจอทุกข์แล้วเราจะทำอย่างไร อย่างแรกที่คนฉลาดหรือคนที่รักตัวเองควรทำนะ ก็คือรักษาใจไม่ให้ทุกข์ ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับ ทรัพย์สินเงินทองไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับงานการการเรียน ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์หรือคนที่เราเกี่ยวข้อง อย่างแรกที่เราควรทำคือรักษาใจไม่ให้ทุกข์ เช่นเสียเงินนะ เสียเงินก็ให้มันเสียแต่เงินนะอย่าให้ใจมันเสียไปด้วย หลายคนเนี่ย พอเสียเงินเข้าใจก็เสีย เสร็จแล้วเป็นไงกินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดสุขภาพก็ย่ำแย่เสียสุขภาพ ไปทำงานก็ทำไม่ได้ไม่มีอารมณ์ทำงาน ไม่มีสมาธิ เสียงาน แล้วก็พออารมณ์ขุ่นมัวก็ทะเลาะเบาะแว้งกับคนได้ง่ายๆมีเพื่อนมาหยอกล้อแต่ก่อนก็หยอกกลับแต่คราวนี้ด่ากลับเลย ทะเลาะกันเลยนะเสียเพื่อนเสียสัมพันธภาพ คนที่เขารักตัวเองเนี่ยเขาจะ รักษาใจไม่ให้ทุกข์ไม่ว่า มีอะไรเกิดขึ้นนะกับ 4-5 เรื่องอย่างที่พูดมาก็ตาม เวลาป่วยนะก็ป่วยแต่กายนะ ไม่ให้ใจป่วยด้วยนะ หลายคนก็ ไม่ใช่เช่นนั้นนะป่วยกายแล้วก็ป่วยใจ อันนี้เราซ้ำเติมตัวเองนะ แล้วเราก็ซ้ำเติมตัวเองบ่อยๆอย่างเช่นรถติดเนี่ยนะแทนที่จะเสียแค่เวลา ก็ปล่อยให้เสียอารมณ์ด้วยเสียสติด้วยเนี่ย นี่ซ้ำเติมตัวเอง คนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาจะรักษาใจไม่ให้ทุกข์เมื่อมีอะไรเกิดขึ้น เวลามีเสียงดังมากระทบหูเนี่ยก็รักษาใจไม่ให้หงุดหงิด นะ เพราะอะไรเพราะมีสตินะ มีสติรู้ใจเวลามันกระเพื่อมขึ้นมาเวลามันยินร้ายขึ้นมารู้ ไม่ปล่อยให้ความหงุดหงิดลุกลามกลายเป็นความโกรธ ไม่ปล่อยให้ความยินร้ายนะ กลายเป็นความแค้นเคือง ไอ้อารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันเริ่มจากเล็กไปสู่ใหญ่ นะแล้วก็ร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะความหลงความลืมตัว ปล่อยให้มัน ลุกลามหรือปรุงแต่งมันหนักเข้าหนักเข้า อันนี้เราทำร้ายตัวเองนะอันนี้เราซ้ำเติมตัวเองคนฉลาดนี่เขาไม่ซ้ำเติมตัวเอง จะรักษาใจไม่ให้ทุกข์ บางทีการเปลี่ยนมุมมองนี่ก็ช่วยได้นะ อย่างที่เคยเล่าเนี่ย มีฝรั่งคนหนึ่งเขาทำสมาธิ ใจเขาก็สงบนะ แต่สักพักนี้ได้ยินเสียง ข้างนอกนี่เขากำลังก่อสร้างกัน มีเสียงค้อนมีเสียงเลื่อยยนต์ โอ้เสียงเลื่อยยนต์นี่ มันสำหรับหลายคนนี่มันกวนโสตประสาทมากเลย ทีแรกเขาหงุดหงิดนะแต่สักพักก็ตั้งสติได้ นะเห็นความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นกับใจความหงุดหงิดก็ซาลง แล้วก็ไปพิจารณาเสียงเลื่อยยนต์เนี่ย เสียงมันมีขึ้นมีลงมันมีกระแทกกระทันแล้วก็มันก็มีลากยาว นะมันมีจังหวะจากโคน นะ ของมันเนี่ยเขาพิจารณาไปก็ นึกถึงเสียงเพลงขึ้นมาเลย แล้วพอเขานึกว่ามันเป็นเสียงเพลงนะใจเขาสงบเลย เสียงเลื่อยยนต์เนี่ยนะ มันกลายเป็นเสียงเพลงได้ บอกว่าเกิดอาการเพลินเลยนะเพลินในเสียงนั้น ไอ้เพลินนี่ก็ไม่ดีนะ แต่มันดีกว่าหงุดหงิดเขาก็รู้นะว่าเพลินนะเพลินกับเสียงเลื่อยยนต์เพราะไปมองว่าเป็นเสียงเพลง อันนี้คือวิธีของคนฉลาดนะ คือว่าเมื่อมีเสียงดังกระทบหูแล้วเนี่ยรักษาใจไม่ให้ทุกข์ นะ รักษาใจไม่ให้หงุดหงิดนะ แต่หลายคนแม้กระทั่งนักปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ พอมีเสียงแบบนี้มากระทบหูนี่ โกรธเลยโมโหเลย บางทีไม่ใช่เสียงเลื่อยยนต์เป็นเสียงคนคุยกันห้องข้างๆหรือว่าคนคุยกันในขณะที่เดินจงกรมเนี่ย ขณะทั้งที่มาเดินจงกรมเพื่อให้มีสตินะแต่กลับปล่อยให้ใจมาเสียสติ อย่างนี้เราสอบตกนะ คือไม่รู้จักรักษาใจให้ปลอดทุกข์นะ หน้าที่อย่างแรกของเราคือรักษาใจไม่ให้ทุกข์ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายกับทรัพย์สินกับงานการหรือกับ คนที่เราเกี่ยวข้องหรือความสัมพันธ์ก็ตาม อันนี้เมื่อรักษาใจไม่ให้ทุกข์แล้วเนี่ยขั้นที่สองควรทำให้ได้มากกว่านั้น คือหาประโยชน์จากทุกข์ ทุกข์มันก็มีประโยชน์นะ เหตุร้ายๆที่มันเกิดขึ้นกับเรามีประโยชน์ อยู่ที่ว่าจะใช้ให้เป็นหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่จะมองเป็นไหม ตกงานนี่ก็มีประโยชน์นะ หลายคนเนี่ยพอตกงานแทนที่จะทุกข์นะเขาก็มอง ต่อไปนี้ได้มีเวลาไปดูแลพ่อแม่สักที ที่ผ่านมาทำแต่งานไม่มีเวลาให้กับพ่อแม่เลยพ่อแม่ก็แก่ชราแล้วตกงานก็ มีอิสระที่จะไปดูแลท่านละอันนี้เรารู้จักหาประโยชน์จากทุกข์นะ เจ็บป่วยเป็นยังไงเวลาเจ็บป่วยแทนที่จะบ่นโวยวายตีโพยตีพาย นะ ว่าทำไมถึงต้องเป็นชั้น ก็ รู้จักมองหาประโยชน์นะ คือได้พักแล้ว ได้พักก็มา อ่านหนังสือนั่งหา หลายคนเนี่ย รู้จักธรรมะเนี่ยก็ตอนที่ป่วยนี่แหละเพราะว่าคนเอาหนังสือธรรมะมาให้ ว่างๆไม่มีอะไรทำนะก็อ่านหนังสือธรรมะที่เพื่อนเอามาให้ เห็นธรรมะเลย เข้าใจธรรมะ บางคนเนี่ยเป็นโรคร้ายนะ กลัวตายขึ้นมาเพราะเป็นมะเร็ง ถึงตอนนั้นรู้เลยว่าไอ้เงินทองที่หามาได้เนี่ยมันแทบจะไม่ช่วยอะไรเลย มัน อาจจะช่วยซื้อค่ายาได้แต่มันไม่ช่วยระงับความกลัวกลัวอะไรกลัวตาย นะปริญญาที่มีก็ไม่ได้ช่วย ให้ความกลัวตายลดลง ไม่มีที่พึ่งอย่างอื่นแล้วนะก็หันไปหาธรรมะ ไปปฏิบัติธรรม พบกับความสงบ เป็นความสงบที่ไม่เคยเจอมาก่อนโอ้ดีใจมาก ขอบคุณที่เป็นมะเร็ง นะขอบคุณ ที่เป็นโรคร้าย นะบางคนก็บอกโชคดีที่เป็นมะเร็งนะเพราะทำให้ได้พบธรรมะ ทำให้ได้พบ กับความสุขความสงบที่ไม่เคยพบมาก่อน นะ ความเจ็บป่วยเนี่ยมันยังให้อะไรเรามากกว่านั้นนะ มัน สามารถจะสอนให้เราเห็นธรรมะได้ด้วย เห็นอะไรนะ เห็นความจริงของสังขารว่ามันไม่เที่ยงว่ามันเป็นทุกข์ ว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่ของเราบังคับบัญชาไม่ได้ แต่ก่อนจะเดินเหินไปไหนก็สบายนะแต่เดี๋ยวนี้แม้แต่จะยกแขนยกขายังยกไม่ได้ สั่งมันไม่ได้เลยนะ บางครั้งเนี่ยแม้กระทั่งจะกลืนก็กลืนไม่ได้ สิ่งที่เราคิดว่า มันทำได้ง่าย อยู่ในอำนาจของเรา สั่งปุ๊บมันทำปั๊บมันไม่ใช่แล้วความเจ็บปวดมันสอนว่า ร่างกายนะ ไม่ใช่ของเรา นะ ร่างกายเนี่ยไม่ใช่ของกูเลยเนี่ย โอ้เห็นแบบนี้มันตาสว่างเลยนะ มันทำให้เห็นธรรมะ อาจารย์พุทธทาสจึงบอกว่าเนี่ยเวลาป่วยเนี่ยนะ ป่วยทุกทีก็ให้ฉลาดทุกครั้ง ฉลาดในเรื่องอะไรฉลาดในเรื่องของสังขาร นะ ความเจ็บป่วยเนี่ยมันมาเตือนนะให้เราได้ตระหนักถึงความจริงของชีวิต ถ้าเราเปิดใจรับคำเตือนเนี่ย ก็ถือว่าเราได้กำไรนะ เราได้ประโยชน์ จากความเจ็บป่วย นะนอกจากใจไม่ทุกข์แล้วนะ ยังได้ ของดีด้วย นะอย่างแรกเนี่ยรักษาใจไม่ให้ทุกข์ก็คือเสมอตัว แต่ถ้าเราหาประโยชน์จากทุกข์ได้นี่เรียกว่าได้กำไร ทุกอย่างที่มันดูเหมือนร้ายๆเนี่ย มันให้อะไรกับเราได้เสมอ มีคนหนึ่งเนี่ยนะ สูญเสียทรัพย์ไปกับน้ำท่วม น้ำท่วมใหญ่ปี54โอ้ยหลายคนนะ คนนับหมื่นนับแสนเนี่ย สิ้นเนื้อประดาตัวเพราะน้ำท่วมครั้งนั้น หลายคนเนี่ยไม่ใช่แค่เสียแต่ทรัพย์นะเสียจริตด้วย เสียสติไปเลย แล้วก็ถึงกับฆ่าตัวตายก็มี อย่างนี้เราซ้ำเติมตัวเอง แต่คนบางคนเนี่ยเขา รักษาใจไม่ให้ทุกข์ แล้วเขาก็พบว่าโอ้น้ำท่วมครั้งนี้นี่ มันสอนให้เห็นเลยนะ ว่าไม่มีอะไรจะเป็นของเราอย่างแท้จริง ไอ้สิ่งที่เรามีเนี่ยนะเคยคิดว่ามันเป็นเรามันเป็นของเราเราเป็นเจ้าของมัน แต่ที่จริงแล้วมันอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว นะวันดีคืนดีมันก็ไปกับน้ำหรือไม่ก็ถูกไฟไหม้หรือไม่ก็มีคนเอาไป หรือไม่ก็ทำมันตกหล่นหายไป มันอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว เราไม่ได้เป็นเจ้าของของมันอย่างแท้จริง เห็นอย่างนี้เนี่ยถือว่าได้กำไรนะ สูญเสียทรัพย์เนี่ยก็ยัง หาใหม่ได้ถ้ามีเงิน แต่ว่า ไอ้ความจริงหรือความเข้าใจในเรื่องสัจธรรม หรือความจริงของชีวิตเนี่ย มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้นะ แต่ถ้าเราได้มาแล้วนี่มันจะช่วยเราได้เยอะเลย ถึงเวลาที่สูญเสียทรัพย์ที่มากกว่านี้ใจก็ไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่ คับแค้นหรือว่าไม่ร่ำไรลำพันธ์ นะไม่กลุ้มอกกลุ้มใจ เสียทรัพย์นะแต่ได้ปัญญาเนี่ยถือว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีก มีผู้ชายคนหนึ่งนะเป็นช่างไฟเนี่ย ยังหนุ่มอยู่เลยปรากฏว่า วันหนึ่งเนี่ยสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยมันไปพาด ที่ต้นขา ปรากฏว่าต้องตัดขาทั้งสองข้างทิ้งเลย เพราะสายฟ้ามันแรงสูงมาก เขาต้องกลายเป็นคนพิการตลอดชีวิต เท่านั้นไม่พอนะไม่กี่เดือนหลังจากนั้นเนี่ย ภรรยาก็ทิ้งเขาไป โหเสียขาแล้วนะ แล้วต้องมาเสียภรรยาอีกเนี่ย มันจะแย่สักแค่ไหน หลายคนจะรู้สึกว่านี่มันเคราะห์ซ้ำกรรมซัด นะทำไมฉันทำดีมาตลอดถึงต้องมาเจอแบบนี้ อันนี้คือคำตัดพ้อต่อว่าชะตากรรมของหลายคน แต่ว่าผู้ชายคนนี้แกไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ไม่ได้คิดแบบนั้น เคยมีคนมาถาม ผู้ชายคนนี้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร ที่ภรรยาทิ้งคุณไป แกบอกว่าผมไม่รู้สึกอะไรเลย คุณคิดดูซิ ไอ้ขาสองข้างของผมเนี่ยมันยังไม่อยู่กับผมเลย แล้วจะเมียอยู่กับผมได้อย่างไร แกไม่ทุกข์เพราะอะไรเพราะแกได้ เรียนสัจธรรมนะจากการเสียขา ตอนที่เสียขาเนี่ยนะ ก็อาจจะรู้สึกทุกข์นะ เพราะคนเราเนี่ย ไอ้ขาที่มันอยู่กับเรามาตลอดเนี่ยวันดีคืนดีมันจากไปเนี่ยมันก็ต้องมีความทุกข์แหละ แต่ว่าเขาก็ได้เรียนรู้นะจากการเสียขาว่าโอ้ ไอ้ขาคู่เนี่ยนะมันอยู่กับเรามาตั้งแต่ก่อนเกิดด้วยซ้ำตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ถึงเวลามันก็ไป จะห้ามก็ไม่ได้ ถ้าไปยึดว่าเป็นขาของกูขาของกูไม่ยอมปล่อย ก็อาจจะเสียชีวิตเพราะว่าติดเชื้อในกระแสโลหิต พอได้เห็นแบบนี้นะว่าโอ้ขานี่มันไม่ใช่ของเราเลยแม้มันจะอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดแต่มันก็ไม่ใช่ของเรา ถึงเวลาที่มันจะไปก็ห้ามไม่ได้ พอเห็นความจริงตรงนี้นะว่าขาไม่ใช่ของเรา แล้วจะมีอะไรที่เป็นของเราอีกนะ งั้นพอภรรยาทิ้งเขาไปเนี่ยเขาก็ไม่ทุกข์แล้ว แต่หลายคนเนี่ยไปยึดว่าเมียของกูเมียของกูเมียของกู ถ้าไปยึดแบบนี้เนี่ยมันทุกข์เลยนะ เหมือนกับคนที่ไปยึดว่าเนี่ยเงินของกูโทรศัพท์ของกูรถของกูบ้านของกู พอสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปเนี่ยทำใจไม่ได้ แต่คนฉลาดเขาก็จะทำใจได้นะนอกจากจะไม่ทุกข์แล้วเขาก็ได้ธรรมะเนี่ยจากสิ่งนี้ด้วย เรียนสัจธรรมเห็นสัจธรรมจากการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นของรักหรือคนรักก็ตาม อันนี้เราว่ารู้จักใช้ประโยชน์จากทุกข์นะ แล้วคนเราเนี่ยถ้าว่ามองแบบนี้เป็นนะเวลาเจออะไรแรงๆเนี่ยมันก็ จะไม่รู้สึกเลยนะว่าสูญเสีย เมื่อสัก 4-5 ปีก่อนนี่มันมี ฝรั่งคนหนึ่งนะจะชื่อ โรเจอร์นะจอห์นโรเจอร์เนี่ย อายุก็60กว่าแล้ว วันหนึ่งก็เดินอยู่ แถวหน้าบ้านนะเดินเล่นน่ะ ปรากฏว่าจู่ๆนี่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง มาชน ข้างหลังนะจนแกล้มเลย ทีแรกก็นึกว่าเพื่อนหยอก แต่ทำไมมันหยอกแรง ปรากฏว่ามันไม่ใช่เพื่อนนะเพราะแกไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้เลย ผู้หญิงคนนี้ประมาณ30พอชนโรเจอร์ล้มเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็เอามีดเนี่ยจ้วงแทง 30-40 แผลเลยนะแล้วก็ หนีไป ปล่อยให้ จอนเนี่ยนะนอนจมกองเลือด นะแต่ว่าโชคดีนะมีคนเห็นก็พาไปส่งโรงพยาบาลช่วยชีวิตได้ทัน ไม่กี่วันต่อมาเนี่ยก็จับผู้หญิงคนนี้ได้ปรากฏว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้ไปฆ่าคนมาแล้ว 3-4 คน ไม่รู้จักนะแต่ว่าแกเป็นประสาทนะ ใช้มีดเนี่ยแทง มีประมาณ 2-3 คนที่ตายนะที่บาดเจ็บสาหัสก็อีก 2-3 คนรวมทั้ง จอห์นนี้ด้วย หนังสือพิมพ์ก็ไปสัมภาษณ์นะว่าคุณตอนนี้จับผู้หญิงคนนี้ได้แล้ว มีอะไรอยากจะพูดหรือบอกกับผู้หญิงคนนี้ไหมหรือจะถามเขาก็ได้ โรเจอร์แกไม่มีท่าทีของความโกรธเลยนะ แกเพียงแต่อยากจะถามผู้หญิงคนนี้ว่า ทำอย่างนี้กับผมทำไม อยากจะรู้ว่าทำอย่างนี้กับผมทำไม แกไม่ได้มีความโกรธหรือไม่ได้มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในชะตากรรมว่าทำไมถึงต้องเป็นกูนะ ก็แสดงว่าแกรู้จักรักษาใจไม่ให้ทุกข์นะ ขนาดถูกแทงจนกระทั่งอาจจะ ตายได้แต่แกก็ยังไม่โกรธใจก็ยังไม่ทุกข์ ผู้สื่อข่าวก็ถามแกต่อไปว่าเนี่ย เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย คุณได้เรียนรู้ยังไงบ้างมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแค่ไหนหรือเปล่า แกก็ตอบดีก็ตอบว่าเนี่ย เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันได้เตือนใจให้ผมเนี่ยได้ตระหนักว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ เดินเล่นกับหมาตอนเช้าก็อาจจะมีรถโดยสารมาแล่นมาทับก็ได้ ความตายเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด หรือว่าทำสิ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่วันนี้ ประมาทไม่ได้ วันนี้ถือว่าแกได้ประโยชน์นะจากการที่ถูกแทงเนี่ย ได้ประโยชน์ว่า มันมาเป็นสิ่งเตือนใจจะเรียกเป็นเทวทูตก็ได้ ถ้าเป็นพุทธเราก็เรียกว่านี่คือเทวทูต ที่มาเตือนว่า คนเราเนี่ยสามารถจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทนะ อะไรที่สำคัญ อะไรที่เป็นความดีก็ต้องรีบทำ เสียแต่วันนี้นะอย่ารั้งรออย่าผัดผ่อน อันนี้ก็เรียกว่ารู้จักหาประโยชน์จากความทุกข์นะ จอห์นโรเจอร์แกก็ไม่ได้เป็นชาวพุทธนะแต่ว่าแกก็ เรียกว่าทำสองอย่างนี้ได้ดีมากนะคือหนึ่งรักษาใจไม่ให้ทุกข์นะ เวลาเจอเหตุร้ายสอง รู้จักหาประโยชน์จากมันนะ ไม่ใช่ประโยชน์ทางโลกแต่เป็นประโยชน์ทางธรรมนะที่เตือนจิตเตือนใจ ให้ ไม่ประมาทกับชีวิตหรือว่าให้เข้าใจสัจธรรมความจริงของชีวิต มันนะย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอนะเวลาเจอทุกข์เนี่ย ไม่ว่าพลัดพรากจากของรักหรือประสบกับสิ่งที่ไม่รัก นะหนึ่งรักษาใจนะไม่ให้ทุกข์ให้ได้อย่าซ้ำเติมตัวเอง แล้วก็สองหาประโยชน์จากมันให้ได้ เช้านี้ก็พูดกันเท่านี้นะกราบพระ